ทุกคนให้กำลังใจน้องฟอร์ดหนะครับ กำลังถ่ายรูปเป็นนายแบบครับผม ทุกคนว่าไงอ่ะใครหล่อ พิมพ์คำว่าหล่อมาครับ พิมพ์คำว่าหล่อมารัวๆเลยครับผม น้องจะได้มีกำลังใจครับ เออ เออโอ้คุณป๊อกคุณป๊อกกี้ครับโอ้โหหล่อมากอ่ะเห็นปะ ขอบคุณมากครับ หล่อแท้หล่อแท้หล่อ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 มากทีนดู หล่อมากน้องฟอร์ดหล่อค่ะ น้องฟอร์ดหล่อค่ะ น้องฟอร์ดหล่อมาก
พนันกันว่าจะตกหรือเปล่า
เออคิดว่าน้องฟอร์ดจะตกน้ำไหมครับ ถ้าน้องฟอร์ดตกน้ำใครจะมาช่วยบ้างครับ เอฟ ซี หล่อแท้ค่ะหล่อแท้ค่ะนี่
รอบอรอบอ
นี่นะครับทุกคน
ไลฟ์อยู่เหรอ
ช่างภาพใช่ครับ
สวัสดีครับ
เอ้ยหล่อว่ะหล่อว่ะเอ้ยมีคนชมพี่คิมเลยเว้ย
ให้โหวตดีกว่า
เออให้โหวต
เฮ้ยยอมแพ้ขอยอมขอยอมแพ้
รอรอฝั่งซ้ายหรือรอฝั่งขวาดีครับ เอ้ย
ไม่ยอม
เอ้ย
ขอยอมพี่คิมครับขอยอมพี่คิมเออ เอ้ย
ไม่ตรงนี้หนาวอ่ะ
ใช้คำว่าหล่อได้เปลืองมากเขาบอก โอ้โห สุดยอด โคตรดีวะโคตรดีโคตรดี ไม่ใส่ชูชีพคะอ๋อมันไม่เท่าไหร่ครับมัน มันปลอดภัยครับตรงนี้มันปลอดภัย โอ้โหโคตรดีเลย โอ้อากาศดีมาก อากาศชู โทษทีพี่อ่า
มึงเปิดเพลงโคมีโคมีได้ปะ
โอ้โคตรดีเลยอ่ะ
ตอนนี้เพลง
บาย
K-pop
ว้าวดีดี เอ้ย จะถึงอ่าวไทยกี่โมง เมฆเมฆพี่คิมหล่อปะ นี่ โหย
รอไปไหนรอไปไหน
เราไปไหน
จับแต่นิ่งชี้ดิชี้ดิ
เฮ้ยโคตรสวยอ่ะ
โอ้ยอย่างเท่อะ
เฮ้ยตรงนี้ดูดีเว้ย
โอ้โห
เรื่องขอโพสต์หน่อย
เออ
โหย
โอ้ย
โอ้เกินไป
เฮ้ยมอง
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
แล้วอ่ะ
มองไปนู่น
เกินไปแล้ว
มองไปไม่ต้องชี้
อ่า
มันไม่ มันไม่โจรสลัดอ่ะ
สุดยอดอ่ะเอ้ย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 โคตรเท่เลย ว้าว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  โอ้อยากขี่ว่ะ
เกมเย็บหน่อย
โอ้ยอยากขี่อ่ะ
กี่อะไร
เนี่ย
อ๋อ เฮ้ยนี่เร็ว
โอ้ย
ยิ้มหน่อย
เฮ้ยเฮ้ย
เมื่อกี้มันบินเลยอ่ะ
ว้าวโคตรเท่อ่ะ
ฟอนเมื่อกี้มันบินเลยอ่ะ
จริงปะ
เออ
จับแว่นจับแว่น
โคตรเท่โคตรเท่
หล่อมากเลยครับพี่เจมส์
โอ้ยเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย
ไลฟ์อยู่เฮ้ย
มีคนบอกว่าคิมก็คือเจคอบเมืองไทย เจคอบเมืองไทยเขาบอก
แปลงร่างเป็นแปลงแปลงร่างเป็นหมาป่าก่อนแป๊บนึง
ว้า
คนเนี้ยเหรอ
โอ้โหโคตรดีอ่ะ บัวทำไมมันสวยอย่างเงี้ยวะ
ไปหน่อยแคนดิด ทุกคน
โอ้ยโคตรเท่เว้ย หล่อมาก
เร็วเร็ว หนึ่งสองสาม หนึ่งสองสาม หายหายหายเอา
เฮ้ย
แปลว่าอะไร ไม่ไม่หมายถึงแบบมองไม่เห็น
เอาเหรอ
โดนบังโดนบังเอาเอาเอาไป เอานะหนึ่งสองสามหนึ่งสองสาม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 
สามสามเฮ้ยเฮ้ย
เอ้ย
โคตรดีเลยอ่ะวิวโคตรดีเลยเว้ย มีทวีกิจปะโอ้ เมฆทำไมถามอย่างนั้นล่ะ
ไปดิ
ไปไหนอ่ะ
หนาวอ่ะ
ไปก่อนเลย
ได้
ขออยู่ตรงนี้ดีกว่า ก่อนเลย
ได้
ขออยู่ตรงนี้ดีกว่า
ฮะหนาว ไหนดูหน้าพี่ดิมันดีป่าวะ โอ้หน้าโคตรดำเลย
ไม่ดำหรอก
ลองฝั่งนี้ดิลองฝั่งนี้ดิ
เฮ้ย นี่เลยนี่เลย อะไรนะครับก็น่ากลัวอยู่นะไม่เท่าไหร่ครับไม่เท่าไหร่ จริงมันดีนะมันแบบทุกคนมันเห็นในรูปไงมันอาจจะน่ากลัว แต่จริงๆแล้วมันแบบ สบาย สุดๆระวังวิก อะไรอะ ระวังวิกหกชน อะไรวะเมฆพิมพ์อะไรอะ
บอลหันมาตรงไหนดิบอลไหนดูแว่น โอ้ยเหมือนคนเรือเลย
<laughs> ทุกคนผมลงไลฟ์ก่อนนะ ลงไลฟ์ก่อนนะลงไลฟ์ก่อนนะ ก็แบตจะหมดละ ลมแรงลมแรง บ๊ายบาย